อารียาพารีวิวด่านซ้ายจังหวัดเลย กับวัดเนรมิตวิปัสสนา ไปชมกันเลยค่ะ อลังการวิหารโบสถ์หลังบักใหญ่ เพิ่นสร้างไว้ด้วยศิลาแลงหมดทั้งหลัง หนึ่งเดียวในประเทศเด้อบอกเลยว่าหลวงพ่อนั้นสุดปัง สวยงามแบบมีมนต์ขลัง กับตำนานสุดแสนจะยิ่งใหญ่ เพิ่นได้สร้างไว้เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด กว่าสิปรับพื้นที่เสร็จก็ใช้เวลาตั้ง สิบสี่ ปี เมื่อก่อนพื้นที่นี้เป็นแต่ป่าสงวนแห่งชาติ ชาวบ้านมาทำลายแบบบ่ได้รับอนุญาต หลวงพ่อเลยตกเกียนบอกเลยจะเอาเดินมาสร้างวัด และอนุมัติชื่อวัดเนรมิตวิปัสสนา ทางวัดมีพญานาคให้เสี่ยงทาย พร้อมซันหัวสร้างหลังอยู่เรียงรายพ่นน้ำได้พร้อม อารียาบ่ขออ้อมค้อมอยากสิถามว่าน้ำคือไหลค่อยแท้ ป่าก็กว้างอยู่แหมน้ำคือไหลค่อยแท้ปานว่าเยี่ยวจักจั่น แปดปีพู้นเด้อภาพที่เขียนอยู่โบสถ์ที่เจ้าเห็นอยู่เรียงราย ตัวฉันนั้นงึดหลายเจ้าวาดได้จั่งใด คือบ่ปวดเห็นคอ บ้านนายูงอำเภอด่านซ้ายให้เจ้านั้นไปเบิ่ง ร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านระดมทุนสร้างวัดเอาเงินมากอง มีทั้งพระเลี่ยมทองอุโบสถวัดถ้ำจากศิลาแลง ขับรถมาได้วัดเพิ่นเดิ่นใหญ่บ่อึดแต่หม้องจอด มีตลอดแทบเกือบทุกวัดนั่นคือแผงเลข มาเที่ยวเบิ่งเด้อน้องตาสิงห์นี่แหละชินเอก ขับรถกะเบรกดีๆแหน่เด้อเดี๋ยวเธอนั้นตกภู จบการรีวิวจ้า